กระผมอดิศรเพียงเกษครับ ไลฟ์สดทาง Facebook พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับ หลุด ถือว่าอาการหลุดหรือว่าตั้งใจพูดไม่ทราบครับบอกว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะอยู่ต่อไปได้อีกสองปี อย่างรู้ฟ้าดินนะครับ อย่างรู้ฟ้าดิน ยังก็รู้ว่าในอนาคต อะไรจะเกิดขึ้น ประกอบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาถามเรื่องแปดปีในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โยนไปให้ศาลรัฐธรรมนูญว่า รอศาลตัดสิน ผมว่า มาฟังคลิปเต็มๆของคุณประวิตรสักหน่อยนะครับ ฟังนะครับ
ตอนนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนพลังประชารัฐเนี่ยชูท่านเหมือนจะเป็นเตรียมท่านเป็นนายก
ไม่ใช่ ก็นายกก็จะอยู่ที่นายก นายกยังไม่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 ครบแปดปีก็ไปต่อไป นะแล้วเมื่อครบแล้วก็ว่ากันว่าจะเอาใคร มันยังไม่ไม่ไม่ใช่ผม
ท่านพร้อมเป็นนายกไหมครับ
ผมจะไปพร้อมได้ไงอ่ะผมยังไม่ได้คิดเลย ยังไม่คิดเลยนายกยังอยู่ต่ออีกแปดปี อยู่อีกสองปี
สมัยหน้า
อ่า ก็ว่าไปนะ
เลือกตั้งสมัยหน้าถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ถูกประกาศเป็นแปดปีเนี่ยพลังประชารัฐก็จะเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตต่อไปใช่ไหมครับ
ก็เสนอเสนอ ก็ต้องเสนอ เสนอ จะมา เสนอไม่ได้อะ
เสนอหัวหน้าพรรคใช่ไหม
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่เดี๋ยวทางทางสมาชิกพรรคเขาประชุมกันเขาว่าไงก็ว่าตามนั้น นะครับไม่ใช่ผมคนเดียวผมคนเดียวเพราะพรรคก็คือพรรค พรรคคือพรรคไม่ใช่ผม ผมไม่ได้ตั้งพรรคนี้ขึ้นมา ทุกคนร่วมกันตั้งพรรคนี้ขึ้นมา เอาละ เอา เงียบเลย
ครับชัดเจนนะครับพูดด้วยความมั่นใจ ว่านายกรัฐมนตรีจะอยู่ได้ต่ออีกสองปี หมายความว่าแปดปีในความหมายนัยยะของคุณประวิตร วงษ์สุวรรณ ก็ขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญล่ะครับ ศาลรัฐธรรมนูญ มีคนให้ข้อสังเกตว่าจะเป็นศาลฟอกขาว เป็นศาลสแตมป์ให้ประยุทธ์ อยู่ครบอยู่ต่อแปดปีหรือไม่ก็อยู่กับความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย การอย่างรู้กฎหมายของศาลรัฐธรรมนูญว่าเป็นศาลที่ เป็นอิสระ ทำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม บริสุทธิ์ยุติธรรมนิติรัฐนิติธรรมหรือไม่คราวนี้พิสูจน์ละครับ นายกรัฐมนตรีอ่านกฎหมายยังไงก็อยู่ครบ แปดปีวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เว้นแต่ว่าจะดิ้นแบบ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพูด ระวังนะครับ เขาบอกว่าไม่อยากให้อยู่เกินแปดปีเพราะจะเกิดวิกฤตทางการเมือง นั่นคือเจตนารมณ์ของกฎหมาย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ขอบคุณ ประวิตรวงษ์สุวรรณที่ออกมาพูดอย่าง จงครึ่มนะครับอย่างเปิดเผยไม่ใช่จงครึ่ม รับว่าประยุทธ์จะอยู่ต่อได้ ไม่ใช่ยี่สิบสี่ สิงหาแต่จะอยู่ต่อไปอีกสองปีเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี บ้านเมืองอยู่ยังไงล่ะครับผมเสนอคลิปวันนี้โดยความสุจริตใจ ประยุทธ์จันทร์โอชาจึงไม่ยี่หละจึงไม่สนใจ เพราะยังไงเขาก็อยู่ต่อได้ศาลรัฐธรรมนูญปัจจุบันนี้อย่าให้เขากล่าวหาว่าเกิดในสมัยประยุทธ์นะครับท่านต้องทำหน้าที่ ในการเป็นฝ่ายตุลาการที่เขายกย่องว่าเป็นศาล ให้มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมครับแปดปีคือแปดปีอย่าลากไปอย่างอื่นครับอย่าทำให้ ความศรัทธาของพี่น้องประชาชนต่อองค์กรอิสระที่ชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญตกต่ำไปกว่านี้นะครับ สวัสดีครับ